ยำปลากรอบครับ ใส่บักม่วง นี่บักม่วงปลากรอบ น้ำยำ จะแซ่บบ่ น้ำยำตรงๆจากบรรบุตรครับร้านแซ่บระยำ นี่ เอาหน้าแม่ครัวบ่ครับ บ่เอาครับเอาแต่นิ้วครับ ใส่หมูลงไป ใส่น้ำยำลงไป คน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  โอ้ย มือใหม่ครับบ่ของปานใด เคาะกะละมังน้ำที่ปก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 ที่ เอาใส่ปลากรอบลงไป นี่ คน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  คนให้เข้ากันดีๆ เอาซิมเบิง แซ่บบ่ ใส่น้อยยกนิ้วคือบ่เห็นนิ้ววะนี่ นี่ครับเห็นแต่นิ้วโอ้ยเอาลงไปตำกว่านั้นเนี่ยนิ้วบ่เห็น
Okay.
แซ่บนะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ เอายกขึ้นโซ่แน่ นี่แม่ครัวครับงามบ่ อ้าวกิน เบิ่งท่ากินครับแซ่บบ่น้อยำเองกินเอง โอ้บ่ทันลงคออยู่ว่าซั่น บ่แม่นออกโทรทัศน์ อันนี้คือหน้าแซ่บบ่ครับนี่
Okay. Yeah.
ให้ท่าจนกินเบิดจานอยู่บ่ แซ่บโอเค สุดยอด ฝากนี่นะครับเด้อ แซบระยำบ้านบุตรครับอำเภอเขืองใน Facebook แซบระยำ ระยำนี่ลอลิงสระอะยอยักษ์สระอำเลยครับเด้อบ่รอเรือสระอะ การันตีโดย แม่บ้าน สายเดินครับ
Wow.